สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดีย ภาพรวมเนาะเพราะว่าหัวข้อเนี่ยมันคือเอ่อเอ่อมีเกณฑ์สมหวังเรื่องใดในสามเดือนนะคะคุณมีเกณฑ์สมหวังเรื่องใดในสามเดือนโดยคลิปนี้เป็นของชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะก็ใครมั่นใจว่าฉันมีส่วนของสามราศีนี้นะคะหรือว่าใครมั่นใจว่าฉันเป็นชาวธาตุไฟก็เข้ามาดูพร้อมกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ในสามเดือนเนี่ยนะคะชาวธาตุไฟมีเกณฑ์สมหวังเรื่องใดนะคะในสามในสามเดือนนี้นะคะ ชาวธาตุไฟมีเกณฑ์สมหวัง เรื่องใด มาดูกันนะคะสามเดือนนี้ค่ะชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟขอดูค่ะ คุณมีเกณฑ์สมหวังเรื่องใดในสามเดือนเมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนูคุณมีเกณฑ์สมหวังเรื่องใดในสามเดือน Six of Swords Three of Cups Two of Wands Three of Wands Seven of Pentacles นะคะ ใต้สำรับ Eight of Swords คุณมีเกณฑ์สมหวังเรื่องใดในสามเดือนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะคะกำลังเผชิญอุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เอ่อเหมือนกับว่า มัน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 อยู่กับสิ่งนั้นมายาวนานแล้วนะคะ รอเวลานะคะเพื่อที่จะได้รับ การประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณ รอคอยเอามาว่าบางทีนะคะมันอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะสิ่งที่คุณรอคอยอาจจะเป็นรักทางไกลอาจจะเป็นเรื่องราวของการทำอะไรบางอย่างที่ร่วมกลุ่มร่วมทีมนะทำอะไรกันเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีการวางแผนมีการต่อยอดมีการมองดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงไปได้อีกนะคะ ในสามเดือนนี้จะสมหวังเรื่องอะไรเอามองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่อมพูดไปด้วยแล้วก็เรื่องความมั่นคงทางการเงินนะแต่ว่ามันไม่ใช่เกณฑ์สมหวังในลักษณะที่จะได้ตามเป้าเอามองว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ เอ่อต้องต้องต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะสำหรับชาวธาตุไฟในสามเดือนเนี่ยนะคะเพราะว่าเหมือนกับสถานการณ์อะไรบางอย่างมันบังคับมันบีบไว้นะคะ เอ่อ ชาวธาตุไฟเนี่ยจริงๆตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองพอสมควรเลยนะคะ เนาะโฟกัสเรื่องความมั่นคงนะคะมีอาการเขาเรียกว่ามีไอเดียมีความคิดมีความฝันนะแต่อาจจะคิดหลายอย่างมากเกินไปหรือเปล่านะคะเอ่อจนกระทั่งสับสนนะคิดมีไอเดียเยอะเกินอะนะเลยสับสนเลยนะซึ่งออมมองว่า The Judgment เข้ามาเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรในลักษณะที่กำลังจะได้หลุดออกจากความ อึดอัดเนาะกำลังจะได้หลุดออกจากข้อจำกัดบางอย่างนะคะหลุดจากความคิดสับสนวุ่นวายนะแสดงว่าในสามเดือนข้างหน้าเนี่ย เอ่ คุณจะ อะไรนะคุณมีเกณฑ์สมหวังอ้าวใช่ <laughs> ลืมหัวข้อเฉยเลยนะคุณน่าจะสมหวังในลักษณะที่แบบอย่างน้อยๆนะคะไอ้เรื่องราวที่มันอึดอัดเป็นข้อจำกัดนะเรื่องราวที่คุณเคยคิดมากนะคะมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายเนี่ยมันคงจะหลุดพ้นนะเดิมทีถ้าเกิดใครเนี่ยอ๋อมีเรื่องราวผิดใจกันทะเลาะกันกับใครบางคนให้อึดอัดก็อาจจะผ่อนคลายเบาบางลงนะคะเพราะว่ามันเป็นผลกรรมในอดีตด้วยเนาะที่คุณต้องไปเจอสถานการณ์แบบนั้นนะก็ก็น่าจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าปลดปล่อยได้มากขึ้นน่ะนะคะปลดปล่อยสถานการณ์ที่อึดอัดหรือเป็นข้อจำกัดที่บีบรัดบีบคั้นตรงนั้นได้มากขึ้นนะคะ เอ่อ ออมมองว่านะคะมันเป็นช่วงเวลานะในสามเดือนข้างหน้าเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของชาวธาตุไฟบางคนก็โฟกัสครอบครัวนะคะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสามีภรรยาแฟนนะหรือว่าพ่อแม่ก็ได้นะคะแล้วก็มีการดูแล take care นะคะในสามเดือนนี้คุณก็ดูจะขยันขันแข็งเนาะนะคะในการที่จะ เอ่อไปโฟกัสนะคะดูแล take care คุณไปเอ่อคุณแม่คุณพ่อคนในครอบครัวสามีภรรยาหรือแฟนพอสมควรเลยนะคะแต่บางคนเนี่ย อาจจะแทบไม่ไหวนะสามเดือนข้างหน้าบางคนเนี่ย ใส่ใจนะคะกระตือรือร้นจนกระทั่งรู้สึกอาจจะเอ๊ะ ไม่ค่อยไหวอาจจะไม่ค่อยไหวในเรื่องของการดูแลเรื่องทรัพย์สินเงินทองการ support เรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะ ถ้าเป็นเรื่องทำมาค้าขายเนี่ยออมมองว่าอ๋อในสามเดือนข้างหน้าเนี่ย คุณน่าจะสมหวังในลักษณะที่โอเคคนอุดหนุนอะไรต่างๆมันก็อาจจะยังมีนะเพราะคุณอาจจะมีประสบการณ์รู้นะคะวิธีการจะทำมาค้าขายยังไงให้มันไปได้คุณก็อาจจะอาศัยความกระตือรือร้นความขยันขันแข็งความไม่หยุดนิ่งนะแต่อย่างที่บอกไงว่าใบที่ปิดเนี่ยนะมันเป็นใบที่ไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้น เกณฑ์ที่มันจะสมหวังเนี่ยออมเลยมองว่านะคะมันอาจจะอยู่ในช่วงของการวิ่งเต้นอยู่ในช่วงของการต้องขยันขันแข็งก่อนนะ แล้วก็ยังต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ นะคะก็จะสมหวังก็แค่ว่าในลักษณะที่คุณลุยนะคะคุณเอ่อเหมือนกับสู้อะนะคะสมหวังกับตัวคุณเองอะนะคะว่าคุณไม่เคยท้อถอยเลยคุณอย่างเก่งก็มีเบื่อเบื่ออยากอยากหน่ายๆบ้าง นะคะแต่คุณก็มีกำลังใจที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่อึดอัดคับข้องใจมีกันมาเยอะแยะมากมายอะไรนะคะก็คงจะบรรเทาเบาบางลงไปได้บ้างนะคะในสามเดือนนี้นะ เนาะก็ ถือว่าโอเคนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะคะเพียงแต่อ่ะเงินเก็บ มันอาจจะยังไม่ได้เต็มที่นะคะการเงินการทองที่มีก็ ยังไม่ได้อย่างที่คุณต้องการสักเท่าไหร่แค่นั้นเองนะแต่สมหวังในเรื่องของการปลดล็อกบางอย่างอย่างที่ยอมบอกไปแหละความอึดอัดคับข้องใจมันน่าจะดีขึ้นนะคะน่าจะดีขึ้นในสามเดือนนี้นะอย่างที่บอกไป นะคะส่วนหนึ่งมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นผลของวิบากกรรมด้วยนะคะที่คุณต้องรับต้องเจอตรงนี้นะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องถ้าเป็นความสัมพันธ์นะกรณี ความสัมพันธ์ในเชิง third party นะคะหรือความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะรูปแบบที่สังคมมันมันร่วมกันบางอย่างนะคะเป็นเพื่อนกันมาก่อน ออมมองว่าในบางเคสก็เป็นรักทางไกลเนี่ยนะคะ เออออมมองว่าก็น่าจะยังต้องรอต่อไปนะรอดูสถานการณ์ต่อไปก่อนนะคะ เอ่อเกณฑ์ในการจะสมหวังในเรื่องของความรักเนี่ย เอ่อถ้ารักทางไกลมันอาจจะ ออมก็ไม่แน่ใจมันยากด้วยอะไรโควิดเหรอหรืออะไรเหรอนะคะแต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน มันก็อาจจะยังมีการดูกันไปนานๆก่อนดูกันไปยาวๆก่อนนะคะแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงซึ่งกันและกันดีอยู่นะคะเนาะ อ่าก็ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ถ้าจะสมหวังนะออมว่าชาวธาตุไฟคุณอาจจะลักษณะ เขาเรียกว่ามีมีคนมาให้คุณเลือกนะคะคืออย่างน้อยๆก็มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะแล้วก็ชาวธาตุไฟคุณเองก็ยังติดพันนะกับวิบากกรรมเก่าเกี่ยวกับคนรักครั้งเก่าหรือเปล่านะคะมันดูแล้วอาจจะยังทำให้สับสนว่าวุ่นใจดูวุ่นวายใจอยู่นะเพียงแต่ข้อดีคือคุณจะค่อนข้างมั่นคง ในตัวเองเนาะหนักแน่นมั่นคงอ่ะถ้าคุณผูกติดอยู่กับใครก็อาจจะหนักแน่นมั่นคงอยู่กับตรงนั้นนะคะเอ่อแต่ข้อดีคือการมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้คุณ เอ่อรู้สึกได้ว่ามันมีทางเลือกนะแต่เอามองเห็นว่าชาวธาตุไฟก็ดู ดูเอ่อไม่ได้ไม่ได้เปิดตัวเองสำหรับทางเลือกสักเท่าไหร่ นะคะเนาะ เออนะเดี๋ยวอมอาจจะเปิดให้เพิ่มสักนิดนึงเป็นโบนัสเพราะว่าไพ่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาสวยขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวเปิดเพิ่มให้เป็นโบนัสนิดนึงนะคะ เนาะก็เนี่ยแหละความรักความสัมพันธ์นะบางคนก็มีแฟนมีคู่แล้วนะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามีอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่ซุ่มๆไว้อยากจะไปพัฒนา นะคะหรือถ้าบางคนไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงซุ่มเนี่ย ออมว่านะคะตัวคุณเองก็ดูจะมีการดูแล take care นะคนของคุณพอสมควรก็เหมือนกันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแต่ว่ามันมีพลังงานของความแบบเอ๊ะมีกำแพงหรือมีประสบการณ์เก่าๆมาเป็นปมเป็นแผลอะไรในใจคุณหรือเปล่า นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ก็ต้องการที่จะทุ่มเทแล้วก็เหมือนยังต้องการสู้นะคะไปในความสัมพันธ์อยู่ นะแต่ว่าความสัมพันธ์มันมักจะเถียงกันทัศนคติไม่ลงตัวหรือนิสัยมันเข้ากันไม่ค่อยได้ที่ทำให้ความสัมพันธ์ดูน่าเบื่อนะคะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะสรุปสมหวังในเรื่องความสัมพันธ์ก็คงจะเป็นลักษณะเป็นตัวเลือกทางเลือกที่มีเข้ามาให้คุณได้เลือกมากกว่าเนาะ นะคะก็อาจจะยังไม่ได้แบบโอ้ยสมหวังในความรักแบบปุบปับปัจจุบันทันด่วนแบบนั้นนะคะอย่างที่บอกละไพ่ไหนๆไพ่ขึ้นไม่ได้สวยมากออมจะโบนัสให้คุณหน่อยนะคะชาวธาตุไฟนะ อ่ะแถมโบนัสให้ชาวธาตุไฟค่ะ ขอดูหน่อยซิว่านะคะ จะมีอะไรมาให้ชาวธาตุไฟได้ชื่นอกชื่นใจในสามเดือนนี้บ้างไหมนะนอกเหนือจากที่ออมอ่านไปแล้วนะคะขอพลังงานเพิ่มเติมค่ะมีอะไรเข้ามาให้ชาวธาตุไฟได้ ชื่นอกชื่นใจในสามเดือนนี้อีกไหมอ่ามาถึงก็สามดาบเลยนะคะเนี่ย Four of Wands The Devil นะคะมันจะชื่นใจได้ไหมล่ะจ๊ะเนี่ย The Strength นะคะ uh, Queen of Cups นะคะใต้สำรับ The World อ่ะ ราศีที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะอาจจะมีชาวธาตุดิน ไม่ใช่สิชาวมังกรนะคะชาวสิงห์หรือวันอาทิตย์นะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาว วันเสาร์นะคะ จะมีอะไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจกันอีกหรอคือจริงๆนะเดิมทีจริงๆด้วยนะความสัมพันธ์คุณดูไม่ค่อยดีในบางเคสมีการจากกันไปในบางเคสก็มีความอกหักนะคะมีความไม่ไม่ไม่ลงตัวกันนะคะในความสัมพันธ์เนาะ อ่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าชื่นอกชื่นใจคืออะไรนะคะอย่างน้อยๆนะคะความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณหลุดพ้นไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะคะ ที่ดูจะมีความมั่นคงเนี่ยนะ ก็อย่างน้อยๆนะคะมันยังคงเอ่อยังยังยังไปไปกลับกลับกันอยู่นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยมันยังมีความเขาเขาเรียกว่าอะไรมีความรักนะคะมันเหมือนมันมีความเติมเต็มนะคะซึ่งกันและกันได้อยู่อ่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจของคุณชาวธาตุไฟได้ไหมนะ นะเพราะอย่างน้อยๆมันก็เหมือนยัง ผูกพันกันยังตัดกันไม่ขาดนะคะยังมีความเชื่อมโยงถึงกันยังไปไปมามานะคะยังรักกันอยู่นะคะอะไรประมาณนั้นนะแต่ก็อย่างที่บอกนะมันมีประเด็นดราม่าอะไรในความสัมพันธ์เนาะ เนาะมันก็เลยแบบว่าดูเอาชนะกันดูแบบเข้ากันไม่ค่อยได้เนาะเวลาคุยกันปรึกษากันก็ มักจะเถียงเถียงกันหรือเปล่านะคะก็ดูมีความเข้ากันได้ยากแต่อย่างน้อยๆมันยังมีความรักมันมีความผูกพันตัดกันไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะนะน่าชื่นใจหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะนะคะเอาทีนี้ถ้ามันเป็นเรื่องงานบ้างนะเรื่องงานเนี่ยออมมองว่า อ่ะอย่างน้อยๆคุณยังมีใจรักที่จะทำมันนะคะแม้ว่า ในสามเดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะคุณอาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดูยากนะคะสถานการณ์ที่อาจจะโอ้ถูกควบคุมบงการนะความเออไม่ใช่ความสัมพันธ์สิเออมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ายากนะมาฝึกฝน skill ปัญญาของคุณนะมาท้าทายความสามารถมาทดสอบอะไรในชีวิตคุณเนี่ยนะคะแต่อย่างน้อยๆเนาะกิจการงานนะคะหรือว่าการงานของคุณเนี่ยเอามองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงนะคะที่โดดเด่นไปในลักษณะของการที่คุณใช้ skill พิเศษส่วนตัวบางอย่างเนี่ยนะแต่มันอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยังต้องใช้สติปัญญานะคะในการบริหารจัดการอยู่นะคะแต่ข้อดีเลยเนี่ยอะสิ่งที่น่าชื่นใจอีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องงานคือยังมีคนสนับสนุนนะคะเอาละนี่ก็น่าจะพอ ปลอบใจเนาะชาวธาตุไฟได้บ้างนะคะว่าอย่างน้อยไม่ได้สมหวังเปี้ยงป้างแต่คุณก็ยังการงานยังมีคนสนับสนุนเรื่องความรักก็ยังมีคนรักคุณนะคะการงานเนี่ยมันโดดเด่นในเรื่องของ เอ่อ ไอ ที ด้วยนะ ไอ ที อินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะเนาะงานที่ต้องใช้ความสามารถทักษะพิเศษของคุณนะคะก็เอาเป็นว่า ก็ขอให้ชาวธาตุไฟลุยก็แล้วกันนะคะออมมองว่า เอ่อในบางเคสเนี่ยอาจจะเจอเอ่อพวกเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนร่วมกลุ่มร่วมทีมอะไรต่างๆนะอาจจะมีการทะเลาะเอาชนะกันบ้างค่ะนะอันนี้ก็ต้องสู้ๆนะใช้แรงใจ นะคะไม่ต้องกังวลไปก็แล้วกันมีคนสนับสนุนคุณอยู่ตรงนี้นะเป็น Queen of Cups เลยนะคะ เนาะก็ขอให้ชาวธาตุไฟมีกำลังใจที่ดีนะคะในการฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ขอให้คุณเนี่ยอย่างสุดท้ายก็ได้สมหวังอ่านะคะหลังจากที่มันผ่านพ้นไปนะสามเดือนข้างหน้าอาจจะยังเป็นการรอดูสถานการณ์ใช้ปัญญาในการบริหารจัดการนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือการงานก็ตามแต่ผ่านพ้นไปก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะเพราะจริงๆมันมีไพ่ของความสำเร็จขึ้นมาใต้สำรับตรงนี้นะ The World นะคะเพราะฉะนั้นเอาว่านะอาจจะใช้เวลานะคะก็เอาใจช่วยชาวธาตุไฟด้วยก็แล้วกันเนาะนะเอาละฝากผลิตภัณฑ์สายมูของออมนะคะมังกรปั้นมือไม้มงคลเก้าชนิดนะคะออมช่วยลุงรันที่เจอพิษโควิดเขาขายนะนี่อุดหนุนเข้ามามีสองแบบนี้แหละนะคะ เนาะแล้วก็ มีเซรั่มนะหน้าทองสบู่นะหน้าทองที่จดอย.เรียบร้อยแล้วผิวแพ้ง่ายใช้ได้ใช้ดีมากนะคะก็ในส่วนนี้คือลงพลังงานณหน้าทองสายขาวเข้าไปนะคะมีสีผึ้งเมตตามหาเสน่ห์นะคะแล้วก็มีเทียนเสริมดวงนะดวงแก้ดวงตก ดึงโชคลาภวาสนานะคะเสริมความรักเสริมเสริมลาภเสริมทรัพย์อะไรอย่างนี้นะคะใครสนใจอะไรยังไงก็คลิกดูที่ description นะแปะลิงก์ไว้ให้หมดแล้วนะนะมีทั้ง Facebook ไอ จี Shopee นะคะเอาละฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะบาย